ต่อไปจะเป็นสีแต้มผ้าอีกชนิดหนึ่งนะคะ คือในรูปแบบของ Chalk แบบนี้นะคะ จะอยู่ใน Chalk ของรูปสามเหลี่ยม และแบบนี้จะเป็นผง Chalk ที่อยู่ในรูปของปากกาค่ะ Chalk สามเหลี่ยมนะคะ เมื่อทำการขีดแล้ว จะได้เส้นที่คมชัดนะคะ แต่เมื่อใช้ไปนานๆ เราอาจจะต้องใช้คัตเตอร์คอยเจียให้มันคมอยู่เสมอนะคะ ส่วนตัวนี้ ที่หัวจะมีเฟืองเวลาขีด จะได้เส้นที่เล็กและคมชัดค่ะ ชนิดนี้เนี่ยไม่ต้องเหลานะคะ เพราะว่าหัวจะเป็นตัวที่ปล่อย Chalk ออกมาให้เป็นเส้นค่ะ ผง Chalk ชนิดนี้นะคะ สามารถถอดเปลี่ยนไส้ได้